นะ พาเที่ยว สะพานมอญอำเภอสังขะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่สะพานมอญเนาะของอำเภอสังขะจังหวัดกาญจนบุรี ก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่อำเภอสังขะ ถ้ามาเที่ยวที่อำเภอสังขะเราจะคิดถึงสะพานมอญเนาะ สะพานมอญก็เป็นแลนด์มาร์คที่ท่องเที่ยวของ คนที่จะมาท่องเที่ยวที่สังขะ ก็จุดเด่นของสะพานมอญ สะพานมอญตัวนี้ ยาวประมาณ600 เมตร ก็จะยาวน้อยกว่าของพม่าพม่ายาวอยู่900 เมตร ซึ่ง อันนี้จะจัดว่าเป็นสะพานไม้ที่ยาวเป็นอันดับ2ของโลกเนาะ ก็ ตลอด เส้นทางก็จะพบน้องๆ สาวสวยหนุ่มหล่อ ที่มายืนโชว์ความสวยงาม
ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าของอำเภอสังขะเนาะที่บริเวณสะพานมอญเนาะก็จะมีผู้คนมาท่องเที่ยวบริเวณสะพานมอญค่อนข้างเยอะนะครับ ตลอดการเดินทางข้ามสะพานมอญก็จะพบ ผู้คนที่มาเดินถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกกันเนาะสำหรับบรรยากาศของการท่องเที่ยวสะพานมอญ อำเภอสังขะก็จะ สวยงามแบบนี้แหละครับ
ครับ
สะพานมอญก็ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ในการสัญจรสมัยก่อนเนาะ ก็เป็นสะพานไม้ไผ่เริ่มแรกก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นสะพานที่มีความมั่นคง มากขึ้นในการใช้สัญจร จนถึงณปัจจุบันนี้
นี้ก็จะเป็นตลาดเช้าของ ฝั่งมอญเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินดูเนาะ ก็ด้านซ้ายก็จะเป็นประวัติ ของหมู่บ้านมอญ ก็เป็นประวัติของหมู่บ้านมอญ การตั้งหมู่บ้านเกิดขึ้นตอนไหนตอนไหนก็ ข้างหน้าก็คือตลาด เดี๋ยวเราจะไปเดินดูว่าตลาดมอญเขามีอะไรขายกันบ้าง พอเราเดินพ้นสะพานมอญมาก็จะมี ตลาดมอญเนาะเป็นตลาดเช้า ประจำวัน เขาก็จะมาทำบุญกัน
เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของการมาเที่ยวสะพานมอญเนาะก็ต้องมาทำบุญตักบาตรเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลในการเดินทางท่องเที่ยวและเป็นการทำบุญตามประเพณีวัฒนธรรมของชาวมอญที่มีบริเวณตลาดนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศทำบุญของชาวมอญ ก็จะเห็นบรรยากาศสาวๆหนุ่มๆที่ใส่ชุดมอญเดินท่องเที่ยวบริเวณตลาด ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์เนาะสำหรับใครที่มาท่องเที่ยวที่อำเภอสังขะและมาเดินที่สะพานมอญที่ต้องใส่ชุดมอญทั้งผู้ชายผู้หญิงเดินถ่ายรูปบริเวณสะพาน เมื่อข้ามมาฝั่งมอญก็จะเห็นตลาดเนาะ ก็จะเป็นตลาดที่ขายของที่ระลึก ของกินของใช้ แต่ที่ผม เลือกเนาะผมจะเลือกกินโอวัลตินปาท่องโก๋ที่บริเวณตลาดนั่งดูคนเดินไปเดินมาเก็บภาพเป็นที่ระลึกนะครับ
นี่กำลัง
บรรยากาศของตลาดก็จะเป็นตลาดชุมชนเนาะโบราณโบราณหน่อย